สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ ทางช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขายของ Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Next-Gen Ranger รุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เป็น สี่ ประตู สี่คูณสี่ นะคะ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ ตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ราคาจัดจำหน่ายคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เป็นสีดำนะคะ ไม่มีราคาค่าสีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเจ้าตัวสปอร์ตคันนี้แต่งออกมาแล้วสวย หล่อเตะตาลูกค้าท่านไหนบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เน้นเป็นสีเทากาไฟนะคะ มาพร้อมกับตะแกรงรังผึ้งขนาดใหญ่โลโก้ฟอร์ดนะคะ ขนาดใหญ่ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ ตัวนี้ทำให้รถดูหรูและดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector แบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันเป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่ทั้งสองข้างเลยนะคะหรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นไฟ C cam นะคะ ตัวนี้วิ่งมาแต่ไกลก็รู้เลยนะคะว่าคันนี้เป็นของ Ford นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ตัดขอบด้วยสีเทากาไฟทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น กันชนด้านหน้านะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับกันชนเป็นรูปทรงตัว H เป็นสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ตัวด้านล่างนะคะจะเป็นสีเงินนะคะ ตัดกับตัว กันชนหน้านะคะทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นตะขอลากจูงมีมาให้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันเลยนะคะ ตัวนี้เริ่มจากคิ้วล้อนะคะ เดิมๆจากโรงงานขนาด สาม นิ้วนะคะ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ล้อแม็กลูกค้าเน้นเป็นล้อเดิมนะคะ แต่เน้นเป็นยางเกรดดีนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นยางของ บี เอฟ เลยนะคะ เป็นยางดอกใหญ่นะคะ วิ่งได้ แบบลุยๆไปด้วยได้เลยนะคะ ตัวนี้ช่วงล่างของเขาจะเป็นแบบ monotube นะคะ เป็นเบรก เอ บี เอส นะคะ ตัวนี้ล้อล้อกับยาง match กันมากเลยนะคะ ไม่ต้องตกแต่งอะไรมากมายก็หล่อแล้วนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของแก้มข้างของเขานะคะ มาพร้อมกับโลโก้คำว่าเทอร์โบพร้อมกับครีบระบายความร้อนในห้องเครื่องนะคะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่สีเทากาไฟพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ กันสาดฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ มือมือจับนะคะ ตัวนี้ขนาดใหญ่มาพร้อมกับระบบกุญแจ smart key เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็ล็อกปลดล็อกรถได้เลยนะคะ บันไดข้างนะคะ สีดำพร้อมกับ แถบกันลื่นนะคะทำให้ลูกค้าเหยียบขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ตัวนี้ตัว ด้านท้ายของเขานะคะ จะมีบันไดเหยียบด้านข้างนะคะ ขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกสบายไม่ต้องไปแออัดขึ้นอยู่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะมีบันไดข้างมาให้ แล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะ ขนาดใหญ่นะคะ มองเห็นได้ชัดเจนทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นแล้วอย่างชัดเจนขณะเบรกนะคะ มีโลโก้คำว่าสี่คูณสี่แล้วก็สปอร์ตด้านข้างนะคะ แล้วก็ฝาท้ายของเขานะคะ จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟเบรกแบบ แอล อี ดี ดวงที่สามนะคะ พร้อมกับโลโก้ Ford พร้อมกับกล้องส่องถอยนะคะ ตัวนี้เวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ จะมีภาพโชว์ที่หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ด้านหน้านะคะ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะทำงานมีเส้นกะระยะให้นะคะ ตัวนี้มีสีแดงสีเหลืองสีเขียวนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยต่อกันเลยดีกว่านะคะ ว่าสปอร์ตคันนี้ภายในของเขาน่าใช้ขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ภายในของเขานะคะ ตัวนี้จะเน้นเป็นสีดำเลยนะคะ แล้วก็ตัวปุ่มแผงควบคุมนะคะ จะอยู่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม push start นะคะ ใช้งานอย่างง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัสก็สตาร์ทรถได้เลยนะคะ ตัวนี้หน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด แปด นิ้วนะคะ แล้วก็พวงมาลัยมีปุ่มฟังก์ชันควบคุมอยู่ที่พวงมาลัยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนนะคะ แล้วก็หน้าจอตรงกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ แล้วก็มี Wireless Charger เป็นแบบไร้สายนะคะ ตัวนี้มีปุ่มปรับการขับขี่มาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ เบาะหนังดีไซน์สปอร์ตเป็นสีดำล้วนเลยนะคะ ตัวนี้น่าใช้ขนาดไหนคะ เบาะหนังนิ่มนะคะ นั่งสะดวกสบายนะคะ นุ่มนวลขับไม่เมื่อยไม่ล้านะคะ เวลาเดินทางไกลนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ สี่ ประตู ตัวสปอร์ตนะคะ สี่คูณสี่ หรือว่า สี่คูณสอง สามารถทักมาทางช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยได้เลยนะคะ เรามีแคมเปญดีๆ โปรโมชั่นพิเศษไว้รองรับสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเลือกเป็นดอกเบี้ยต่ำเลือกเป็นชุดแต่งเต็ม Full Option ก็ทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ เรามีไฟแนนซ์บริการให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถให้กับลูกค้าอีกเช่นกันนะคะ เพียงลูกค้าทักมาสอบถามแคมเปญกับช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยได้เลยนะคะ หน่อยฝากเบอร์โทรและก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ